อีกเรื่องหนึ่งที่ยังเป็นปัญหาในระบบบัตรทองนะครับก่อนหน้านี้รายการตรงประเด็นก็เคยไปเปิดประเด็นเกี่ยวกับโรงพยาบาลขาดทุนตัวผมเองก็เคยลงไปสำรวจที่โรงพยาบาลสระบุรีนะครับหลังจากที่สปสช.ลดงบประมาณผู้ป่วยในลงล่าสุดเรื่องนี้มีความคืบหน้านะครับเรื่องก็ทำให้แวดวงสาธารณสุขเอาไปพูดคุยกันต่อโดยล่าสุดคณะกรรมการคณะกรรมาธิการสาธารณสุขสภาผู้แทนราษฎรก็ลงพื้นที่ไปดูข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับ กรรมาธิการสาธารณสุขสภาผู้แทนราษฎรนะครับลงพื้นที่โรงพยาบาลสระบุรีโดยทางด้านของแพทย์หญิงปิยชนกจินดาหลวงหัวหน้าภารกิจด้านพัฒนาระบบและสนับสนุนบริการสุขภาพในฐานะรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลสระบุรีก็ชี้แจงนะครับว่าขณะนี้สถานการณ์ทางการเงินของโรงพยาบาลดีขึ้นนะครับจากเมื่อสองเดือนก่อนที่ทีมข่าวของเราได้ลงไปจากติดลบประมาณสองร้อยล้านบาทในไตรมาสที่สามพอถึงช่วงเวลานี้นะครับไตรมาสที่สี่ปีนี้ก็ขยับขึ้นมาติดลบอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทนะครับแต่ว่าก็ยังติดลบอยู่ดีแม้ว่าจะไม่กระทบกับการให้บริการผู้ป่วยแต่ก็ยังถือว่ามีเงินไม่เพียงพอนะครับที่จะเอาไปลงทุนพัฒนาจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัยเพื่อที่จะรองรับการส่งต่อผู้ป่วยโรคยากในเขตสุขภาพที่สี่ครับคุณหมอยังบอกกับเราด้วยนะครับว่าปัญหาอีกปัญหาหนึ่งในเวลานี้ก็คือบุคลากรทางการแพทย์โดยเฉพาะพยาบาลขาดแคลนหนักมากครับเพราะว่าปีนี้เกษียณกันเยอะขณะที่นโยบายรักษาทุกที่ก็ไปเพิ่มจำนวนผู้มารับบริการให้มากขึ้นไม่ได้ช่วยลดความแออัดในโรงพยาบาลลงเลยครับ
นะคะ มันเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ย คนไข้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้ามีใกล้บ้านเขาก็อยากเขาอยากอยู่ใกล้บ้านก็จริง แต่ว่าเขาก็ต้องอยากได้การบริการที่ที่มันมีศักยภาพมากกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าการเบิกจ่ายมันถูกจำกัดด้วยด้วยนโยบายบางอย่างของหลาย ๆ กองทุน เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นไปได้ก็หมายความว่าพิจารณากองทุนเนี่ยเป็นไปตามความจริง หรือว่าเป็นไปตามความเหมาะสมของศักยภาพของการรักษา อันนี้จะดีที่สุดเลย
และทางด้านของรองประธานกรรมาธิการสาธารณสุขนะครับแพทย์หญิงกัญญพัฒน์ รจิตโรจน์ก็บอกกับเราหลังจากที่ลงพื้นที่นะครับว่าคงจะต้องตามไปดูต่อว่างบบัตรทองในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงพยาบาลสระบุรีจะได้เงินตามที่สปสช.สัญญาว่าจะจัดสรรเพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นอกจากนี้นะครับก็จะไปผลักดันนะครับเร่งผลักดันในส่วนของพระราชบัญญัติแยกสธ.ออกจากกพ.เพื่อแก้ปัญหาบุคลากรขาดแคลนนะครับขณะที่ระยะยาวก็ยอมรับว่าคงต้องกลับมาคุยกันถึงเรื่องมาตรการภาษีสุขภาพอย่างเช่นภาษีความเค็มภาษีน้ำตาลอย่างจริงจังเพื่อลดจำนวนผู้ป่วยโรค เอ็น ซี ดี หรือว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรังซึ่งจะช่วยลดจำนวนผู้ป่วยในโรงพยาบาลลงได้ครับ
ใช่เมื่อกี้ที่ดิฉันถามไปคือค่อนข้างตกใจมากเพราะว่าที่เขาจะลดเงินขนาดนี้นะต่อหน่วยพันกว่าบาทต่อหน่วยแล้วดิฉันถามว่าหนังสือเวียนเป็นยังไงแล้วเขาบอกว่าไม่เห็นตอนออก statement ออกมาเลย ว่าแบบว่าเนี่ยเบิกได้ลดลงก็เลยอึ้งเหมือนกันว่าทางสปสช.ต้องสื่อสารกับผู้ปฏิบัติผู้ปฏิบัติงานหน้างานให้ดีกว่านี้นิดนึงนะคะเพราะว่า อันนี้เหมือนแบบเหมือนกลายเป็น กติกาที่ต้องทำตามไปอย่างนั้นหรอหมายถึงว่า อยากให้เปิดรับฟังปัญหาจากผู้ปฏิบัติงานหน้างานด้วยค่ะคือคือเข้าใจนะคะว่างบประมาณปีนี้มันก็ลดค่ะแต่ว่ายังไงเราก็ต้อง สาธารณสุขเราเนาะก็เข้มแข็งมาตลอดก็ไม่อยากให้ระบบนี้มัน พังลงไปค่ะ
บัตร